สวัสดีครับ ในคลิปนี้เรามาพบกับรีวิว แวนการ์ดชุด d-bt03-2 นะครับ นี่ แล้วมัน กล่องละ 150 บาทนะครับ มี2 nation นะครับ สีน้ำเงินแล้วก็สีเทานะครับ แล้วก็ที่มาด้วยกันวันนี้ก็คือ d-bt03-1 มี3 nation ครับ เขียวแดงเหลืองกล่องละ 190 บาทนอกจากนั้นก็มี กล่องใส่การ์ดลายน่ารักด้วย นี่ครับ นี่ลายน้องแมวสุดน่ารักนะครับ ด้านหลังมีพระเอกหรือนางเอกกันนะใช่เคย แล้วก็นี่ให้ดู sleeve น้องแมวด้วยนะครับ นี่ออกมาใหม่ด้วย วันนี้ ให้ดูด้านในเลย ไหนยิ้มหน่อยยิ้มหน่อยนี่ โอ้ย เป็นฟอยล์ สวยงาม ไม่บาดตาแต่ละมุนตานะครับนี่ ตรงขอบก็เป็นสีชมพูสีสันสวยงามนะครับ แล้วก็ sleeve nation ชมพูมาด้วยกันเลย แพ็คละ 220 บาทครับ ส่วน นี่หมอนี่ครับแบ็คเอาท์สีขาวนะครับ 250 บาท นี่มาด้วยกันหลายๆคนเรียกร้องกันมาพร้อมกันเลยนะครับ นี่วันนี้อ่ะเดี๋ยวคลิปนี้เรามารีวิว เท่านี้กันนะครับ d-bt03-2 นะครับ มีสีน้ำเงินแล้วก็สีเทานะครับ นี่มาเริ่มที่สีน้ำเงินเลยสายใหม่นะครับ นี่มังกรจอมละมกกรีดอนนะครับ ตัวนี้มีความสามารถที่ว่า เขาบอกว่าถ้าเกิดใน soul มี ตัวเขาเองนะครับ หรือมังกรมารจอละโมบกรีดอนนะครับ จำนวนการ์ดที่จะทำให้แพ้จะกลายเป็น7 damage อึดขึ้นอีกนี่ แล้วก็ skill 2ครับ auto vanguard เมื่อจบการต่อสู้ที่โจมตีครับ soul blast 2นำ rear guard ของคุณที่ stand อยู่ 4 ใบเข้า soul ครับ stand unit นี้ถ้า soul มีการ์ด10 ใบหรือมากกว่านำอยู่นี้รับ power บวก 15,000 จนจบ turn เลยนี่
เดี๋ยวจะทำเงินมารักษาตัวเองนะพี่
ก็มาดูการ์ดเสริมในกล่องกัน ตัวต่อไป Design Devil Histela ครับ เมื่อ unit โจมตี unit รับ power บวก 2,000 ตามจำนวนการ์ด ตามจำนวน rear guard ของคุณที่ stand อยู่จนจบ turn ถ้า damage zone คุณมีการ์ด5ใบหรือมากกว่า unit นี้บวก 5,000 แทนการบวก 2,000 ต่อไปครับ Design Devil Bo Shock นะครับ เมื่อ unit นี้ถูกแล้วครับ โดยจอมัน มังกรมันจอมละโมกีดอน คาร์บัตเอ้ย call cost คือนำการ์ดจากบนมือคุณหนึ่งใบเข้าสู่ soul ค้นหาการ์ดที่มีชื่อเหมือนกับการ์ดนี้ไม่เกินหนึ่งใบ จากกองการ์ดคุณแสดงและนำการ์ดใบนั้นขึ้นมือสับกองการ์ดคุณนะครับ แล้วก็ skill 2 call ใน soul นะครับ ใน turn คุณถ้า damage zone คุณมีการ์ด4ใบหรือมากกว่า มังกรมันจอโลกีดอนบนช่อง vanguard ได้รับ power บวก 5,000 ตัวต่อไปนะครับนี่ดีไซเนอร์มุกก้านะครับ เมื่อ unit ลงสนามบน rear guard จากบนมือ ถ้า van ของคุณเป็นมังกรมันจอโลกีดอน counter blast 1 soul blast 2เลือกการ์ดจากใน soul คุณหนึ่งใบ call ลง rear guard นะครับ แล้วก็ auto ช่อง rear guard นะครับ เมื่อ vanguard คุณโจมตีถ้าเคยทำ persona ride ใน turn นี้เลือก van คุณหนึ่งใบบวก 5,000 จนจบ turn
อันนี้มัน เพื่อนสนิทกันแหละ
มาดูตัวต่อไปเลย Desire Devil Arc Crush เมื่อ unit นี้ถูกนำเข้าสู่ soul จากช่อง rear guard โดยค่า cost หรือความสามารถของ vanguard คุณ counter blast หนึ่งเลือก vanguard คุณหนึ่งใบ unit นั้นได้รับ power บวก10,000จนจบ turn
เออสบายดีอะไรเงี้ย
ตัวต่อไป Desire Devil In Ken นะครับ เมื่อ unit นี้ลงสนามเมื่อช่อง rear guard ถ้าเคยทำการ Persona Ride ใน turn นี้ เขาได้เอ้ย soul charge หนึ่งนะครับ เมื่อ unit นี้เข้า soul จาก rear guard ด้วยค่า cost หรือความสามารถของ vanguard คุณ counter blast สองเลือก vanguard หนึ่งใบ ได้รับ power บวก5,000 แล้วก็ drive บวก1จนจบ turn
เป็นลิ่มที่เลือดมันเลือดมันคนแล้วมันเป็นลิ่มแล้วมันเป็น
ต่อไปเลย Desire Devil โกมันนะครับ เมื่อ unit นี้ถูก ride ทับโดย Desire Devil Bolshock แสดงมังกรมารจอมละมดกีดอน จาก ride deck คุณหนึ่งใบจั่วการ์ดหนึ่งใบ แล้วก็ skill อีก skill หนึ่งเมื่อ unit นี้ถูกนำเข้า soul จาก rear guard โดยค่า cost หรือความสามารถของ vanguard ถ้า vanguard คู่แข่งเป็นเกรด3หรือสูงกว่า counter blast หนึ่งจนจบ turn ในขณะที่คู่แข่งจะทำการ call การ์ดจากมือลงช่อง guardian ถ้าไม่ call พร้อมกัน2ใบหรือมากกว่า จะไม่สามารถทำการ call ได้
แบบนี้นะพี่ เนี่ยคุณจอดรถอยู่ตรงนี้นะ
ก็ตัวต่อไปครับนี่น้องน่ารักเลย Desire Devil ยาบะ Active ใน soul นะครับ ถ้า vanguard คุณเป็นมังกรมารจอมละโมกีดอนนำการ์ดใบนี้ลง drop zone ของคุณ เลือก vanguard หนึ่งใบ unit นั้นบวก 5,000 จนจบ turn
แล้วก็พยายามที่จะออกมาทางซ้ายตัวรถนะ
แล้วก็ตัวต่อไปครับ Desire Devil ไทดะตัวนี้เป็นตัวเริ่มของสายนี้นะครับ เมื่อหยุดนี้จะถูก ride ทับ ถ้าคุณเริ่มหลังจั่วการ์ดหนึ่งใบ หรือจะไป ใส่สายอื่นก็ได้น่ารักด้วย ต่อไปก็จะเป็นตัว support ของ สายพลังบุกเชือกอึดใจนะครับ นี่ เดบอลสไตเกอร์ไบรอันนะครับ active ช่อง rear guard ครับ once per turn นะครับ soul blast 2จนจบ turn unit แถวหน้าทั้งหมดของคุณได้รับ power 5,000 และถ้าอยู่ในสถานะพลังบุกชั่วอึดใจเลือก vanguard ของคุณหนึ่งใบ ได้รับ1 critical ต่อไปนะครับ เดียบลอสชาร์เจอร์เนตเมื่อ unit โจมตีถ้า van คุณเป็นเกรด3หรือสูงกว่า unit นี้ได้รับ power 5,000 จนจบ turn แล้วก็ skill active ช่อง rear guard ถ้าคุณอยู่ในสถานะพลังบุกชั่วอึดใจ counter blast 1 soul blast 1และจนจบ turn ในขณะที่ unit นี้ทำการโจมตี unit นี้จะต่อสู้กับ unit แถวหน้าทั้งหมดของคู่แข่ง กวาดเลยนะครับว่า นี่ต่อไปตัวเก่งอีกแล้ว เดเวลอสรีเทอร์เนอร์เดลิกนะครับ call ช่อง rear guard ถ้าอยู่ในสถานะพลังบุกชั่วอึดใจพละตัวนี้จะได้พลังบวก 5,000 นะครับ แล้วก็ active ช่อง rear guard once per turn นะครับ counter blast หนึ่งนำ rear guard คุณหนึ่งใบเข้า soul เลือก rear guard คู่แข่งหนึ่งใบตามจำนวนการ์ดใน soul คุณทุกๆ4ใบ retire unit เหล่านั้น จากนั้นถ้าคุณอยู่ในสถานะพลังบุกชั่วอึดใจ ดูการ์ดใบบนสุดจากกองการ์ดคุณตามจำนวน rear guard คู่แข่งที่ไม่มี unit อยู่ เลือกการ์ด unit กี่ใบก็ได้จากในนั้น call ลงช่อง rear guard และนำที่เหลือเข้าสู่ soul คุณนะครับ
ต้องใช้วิธีหมึก แต่เอาออกเลยอะ
ตัวเก่งเลย ต่อไปครับเดบอลอสมาดาน่าเมริว เมื่อ unit โจมตี vanguard จนจบ turn unit ได้รับ power บวก 2,000 และถ้าอยู่ในสถานะพลังบุกชั่วอึดใจ soul blast หนึ่งเลือก vanguard คุณหนึ่งใบ unit นั้น power บวก 10,000
ข้าวไปมันก็บอกเพื่อนว่าให้ ส่งโรงพยาบาลด้วยอ่ะ
ต่อไปนะครับ เกรด1แล้วเดวลมาดอนน่าเลจิน่านะครับ active ช่อง rear guard once per turn ถ้าคุณอยู่ในสถานะพลังบุกชั่วอึดใจ counter blast 1นำ rear guard ใบอื่น2ใบเข้าสู่ soul คุณเลือกการ์ดจาก soul คุณ1ใบ call การ์ดลง rear guard และ unit นี้และ unit นั้นได้รับ power บวก10,000จนจบ turn
มันบอกว่าแบบโรงพยาบาลรัฐอ่ะ
ช่วยพี่มาเดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวก่อนนะ
แกนอนรออาการ
ต่อไปครับเดบอลเกิลเบลินดานะครับ เมื่อเริ่ม main phase คุณถ้า vanguard คุณเป็นเกรด3หรือสูงกว่า soul charge 1และถ้าคุณอยู่ในสถานะพลังบุกเชื่อใจ unit นี้รับ power บวก5,000จนจบ turn อันนี้ ตัวนี้ก็เป็น ต่อไปเป็นตัวเสริมของ บาโลแมกเนตเมื่อ unit ลงสนามในช่อง rear guard ถ้า van เป็นบาโลแมกเนตเอ้ย บอกชื่อเต็มไปเลย ผู้บงการแรงโน้มถ่วงบาโลแมกเนต counter blast 1เลือก normal unit กี่ใบก็ได้จาก ใน soul คุณ unit นี้ได้รับ power บวก5,000จนจบ turn ตามจำนวนการ์ดที่เลือกนำการ์ดที่เลือกทุกใบกลับเข้ากองการ์ดคุณและสับกองการ์ดคุณ วงเล็บการ์ดจาก ride deck จะกลับเข้า ride deck
แล้วอายุก็ยังไม่เยอะแล้วร่างกายแข็งแรง
ก็วางผิดช่อง แล้วก็ต่อไปเป็นของเสริมที่ อยู่กับใครก็ได้ Steamate Asuda ครับ call ช่อง guardian ถ้าใน soul คุณมีการ์ด7ใบหรือมากกว่า unit นี้รับ shield บวก5,000 แล้วก็ auto เมื่อ unit นี้ถูก retire จาก guardian คุณสามารถนำการ์ดใบนี้เข้าสู่ soul ได้
อืม
ต่อไปนะครับ Piercing Assistant auto ช่อง rear guard once per turn เมื่อคุณ soul charge ด้วยคอร์สหรือความสามารถของการ์ดคุณ ถ้าคุณเคยทำการ Persona Ride ใน turn นี้ counter blast 1จั่วการ์ด1ใบ
สุขภาพดีกว่าพี่
ต่อไปครับเมทาไรอีโรจิโอ call ช่อง rear guard ถ้าใน soul คุณมีการ์ด7ใบหรือมากกว่า rear guard ทั้งหมดของคู่แข่งในแถวตั้งเดียวกับ unit นี้สูญเสีย boost และ intercept และไม่สามารถได้รับความสามารถเหล่านั้นได้ ต่อไปครับตัวเก่งอีกแล้วนะครับนี่ตามมันต้องห้ามเป็นโลนะครับ active ช่อง rear guard นะครับนำ unit เข้าสู่ soul คุณเลือก rear guard คุณ1ใบ unit นั้นได้รับ power บวก2,000จนจบ turn จากนั้นถ้าใน soul คุณมีการ์ด7ใบหรือมากกว่าในการต่อสู้ที่ rear guard นั้นโจมตีใน turn นี้คู่แข่งจะไม่สามารถ call การ์ดเกรด1หรือสูงกว่าจากบนมือลงช่อง guardian ได้ ต่อไปนะครับเดโวลอสบอยซีริลนะครับเมื่อ unit boost ให้ unit เกรด3ในการต่อสู้นั้นคู่แข่งจะไม่สามารถ intercept ได้ ต่อไปก็เป็น critical นะครับที่มี skill นะครับ ก็ skill ง่ายๆครับ auto rear guard เมื่อจบการต่อสู้ที่ unit นี้ boost นำ unit นี้เข้า soul คุณเลือก unit ของคุณ1ใบ unit นั้นบวก2,000จนจบ turn เป็น critical แล้วก็ต่อไปเป็นออเดอร์นะครับ normal order counter blast 1เพื่อเล่นการ์ดใบนี้นะครับ soul charge 4จากนั้นถ้าคุณอยู่ในสถานะพลังบุกชั่วอึดใจทำความสามารถด้านล่างต่อไปนี้ ทั้งหมดตามจำนวนการ์ดใน soul นะครับ ถ้ามี 6 ใบหรือมากกว่าจั่ว1ถ้ามี 8 ใบหรือมากกว่า unit แถวหน้าทั้งหมดได้รับ power หมด10,000จนจบ turn ถ้ามี 12 ใบหรือมากกว่าเลือก van คุณ1ใบ unit นั้นจะรับ1 critical จนจบ turn นี่ ก็ใบสุดท้ายของสีน้ำเงินเป็น Blitz Order ถ้าใน soul มีการ์ด4ใบหรือมากกว่า soul charge 1เลือก van ของคู่แข่งที่โจมตีอยู่1ใบ อยู่ในนั้น power -5,000 จนจบการต่อสู้ ของสีชม ของสีน้ำเงินหมดแล้ว ต่อไปเป็น ของสีเทานะครับนี่สายใหม่ครับกาวิเดียเนลทิงเกอร์หรือเรียกกันว่าอุกกาบาตนั่นเองมาดู skill กันนะครับ บอกว่าเมื่ออยู่นี้ลงสนามบนช่อง vanguard ถ้าเฮ้ย ลงสนามบนช่อง vanguard ค้นหาการ์ดอุกกาบาตจากกองการ์ดคุณไม่เกิน2ใบนำการ์ดเหล่านั้นเข้า order zone และสับกองการ์ดแล้วก็ auto vanguard เมื่ออยู่นี้โจมตี counter blast 1นำการ์ดอุกกาบาต1ใบหรือมากกว่าจาก order zone คุณลง drop zone จนจบการต่อสู้นั้น unit นี้รับ power บวก 15,000 ถ้าคุณนำอุกกาบาต3ใบหรือมากกว่าลง drop zone จากค่า cost ของความสามารถนี้ unit นี้รับ1 critical และถ้าเกิดคุณนำลง drop zone 5ใบหรือมากกว่าความสามารถ trigger ของคุณจะทำงาน2ครั้งนี่ ตึง ตัว support นะครับกาวิเดียพริบรัมนะครับเมื่ออยู่นี้โจมตีฮิตค้นหาอุกกาบาตจากกองการ์ดคุณไม่เกิน1ใบนำการ์ดใบนั้นเข้า order zone คุณและสับกองการ์ดคุณ
ตอนนี้ไปตรวจอาจจะไม่รอดแล้ว อาจจะต้องทำใหม่
มาต่อไปนะครับกาวิเดียสตันเนลนะครับถ้าคุณมี set order ใน drop zone และ order zone คุณรวมกัน5ใบหรือมากกว่า unit นี้รับ power บวก 5,000 และ shield บวก 5,000 นะครับ skill เกิดได้ทั้งช่อง rear guard และช่อง guardian ส่งผลใน turn คู่แข่งด้วย
ข้าวก็จืดอะไรก็จืดผมไม่รู้สึกทรมานเลยนะเพราะว่า
ต่อไปกาวิเดียบารินเจอร์นะครับ เมื่ออยู่นี้ลงสนามช่อง vanguard หรือ rear guard ถ้าคุณมีอุกกาบาตใน order zone soul blast 3จั่วการ์ด1ใบและ unit นี้บวก power บวก 5,000 จนจบ turn แล้วก็ skill call ช่อง rear guard นะครับ ถ้าคุณมี set order ใน drop zone และ order zone รวมกัน 5 ใบหรือมากกว่า unit นี้ได้รับ power บวก 5,000 และส่งผลใน turn คู่แข่งด้วย ต่อไปนะครับนี่กาวิเดียเรกูนะครับ ในการต่อสู้ที่ unit นี้โจมตีถ้าคุณมีอุกกาบาต3ใบหรือมากกว่าใน order zone ขณะที่คู่แข่งจะทำการ call การ์ดจากบนมือลงช่อง guardian หากไม่ call พร้อมกัน2ใบหรือมากกว่า จะไม่สามารถทำการ call ได้ นี่กรีดออกมากรีดออกมา
ตอบรับดีไหมครับดีครับ ตั้งแต่
ต่อไปนะครับกาวิเดีย อัลเกอิลนะครับ เมื่อนี้โจมตีหรือ boost ถ้าคุณมีอุกกาบาตใน order zone 3ใบหรือมากกว่า soul blast 2 counter charge 1และ unit นี้รับ power บวก 5,000 จนจบ turn
อะไรเนี่ย เมทัศคุณเมทัศ บอกว่า
ต่อไปนี่กาวิเดียเวลนะครับ เมื่ออยู่นี้ลงสนามช่อง vanguard ดูการ์ด7ใบบนสุดจากกองการ์ดคุณเลือกการ์ดอุกกาบาตกี่ใบก็ได้จากในนั้น แสดงและนำการ์ดเหล่านั้นขึ้นมือคุณและสับกองการ์ดคุณนะครับ skill ที่2 Active ช่อง rear guard ถ้า vanguard คุณเป็นกาวิเดียเรลทิงเกอร์นะครับ soul blast 1เลือกการ์ดอุกกาบาตจากบนมือคุณไม่เกิน2ใบนำการ์ดเหล่านั้นเข้า order zone คุณ และ unit นี้ได้รับ power บวก2,000 จนจบ turn เล่นกับอุกกาบาตอุกกาบาตตัวต่อไปเป็นตัวเริ่มของสายอุกกาบาตนั่นเอง แล้วก็นี่เลยการ์ดอุกกาบาตนะครับ ให้มา กล่องละ4ใบ กล่องละ4ใบเลยดูความสามารถ เขาบอกว่า หลังจากเล่น set order นำมันเข้า order zone ของคุณ con skill con นะครับ คุณสามารถใส่ Neatness Meteor Shower ได้ไม่เกิน 16 ใบในกองการ์ดคุณ แล้วก็ skill ต่อมาคือ auto เมื่อการ์ดใบนี้เข้า order zone คุณ คุณสามารถ soul charge 1ถ้าถูกนำเข้ามาด้วยค่า cost หรือความสามารถของ Vanguard คุณ คุณสามารถจั่วการ์ด1ใบ แล้วก็ skill auto อีก skill หนึ่งเมื่อการ์ดใบนี้ถูกนำลง drop zone จาก order zone เลือกการ์ด เลือก rear guard คู่แข่ง1ใบ retire unit นั้น
นี่เรียกไป เนี่ยเรียกมา
ไม่เลย
ตั้งหลายเดือนเรียกไม่
ให้มา4ใบ
เลื่อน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 จนเขาไม่โทรมาแล้ว
ต่อมานี่เป็นของสายคุกนะครับนี่
โมง
มาดู skill กันนะครับ auto ช่อง rear guard ตัวนี้มีเกรด3เมื่อ unit โจมตี counter blast 1 soul blast 3เลือก rear guard ของคู่แข่งไม่เกิน3ใบนำ unit เหล่านั้นไปขังไว้ในคุกของคุณถ้ามีการ์ดของคู่แข่ง3ใบหรือมากกว่าถูกขังอยู่ในคุกของคุณจนจบการต่อสู้ unit นี้รับ power บวก 10,000 และถ้ามี5ใบหรือมากกว่า unit นี้ได้1 critical
กินแม่ง10 ปีที่กินแต่เม็ดสองเม็ด
ต่อมานะครับนี่
อยากนอนอ่ะ
อ๋อลืมอ่านชื่อเลยเจ้าหญิงสงครามเซเวเวอร์มิเลียนนะครับ เมื่อการคู่แข่งลงสนามบน rear guard เนี่ยจาก order zone คุณนะครับ soul charge 1 once per turn ครับเกิดขึ้นได้ turn ละครั้ง
แล้วพี่ไม่ป่วยเลยนะพี่ไม่เป็นหวัด
ต่อไปเจ้าหญิงแห่งแสง เจ้าหญิงสงครามแห่งแสงออโรราคับสปริงครับ เมื่อ unit ลงสนามบน rear guard คู่แข่งเลือกการ์ดจากบนมือตัวเองหนึ่งใบนำการ์ดใบนั้นไปขังไว้ในคุกของคุณ ถ้าทำการขังคู่แข่งจั่วการ์ดหนึ่งใบ
กินอย่างเงี้ยแม่งโห
ต่อไป ขอย่อเลยนะทูล่า บูเคนบิเลีย เมื่อ unit ลงสนามบนช่อง rear guard ถ้า เอ้ยบนช่อง rear guard เลือก unit ของคู่แข่งที่ถูกขังอยู่ในคุกของคุณหนึ่งใบ คุณสามารถ call การ์ดใบนั้นลง rear guard คู่แข่งที่ว่างอยู่ได้ถ้า call เลือก rear guard คู่แข่งหนึ่งใบนำ unit นั้นไปขังไว้ในคุกของคุณ เปลี่ยนตัวนั่นเอง คุณเป็นคนเลือก circle ที่ call ด้วย
สำคัญของการออกกำลังกายของหอบ
ต่อไปนะครับไซเลอร์เซนิตเมื่อ unit ลงสนามบนช่อง rear guard counter blast 1เลือก rear guard คู่แข่งหนึ่งใบนำ unit นั้นไปขังไว้ในคุกของคุณและ soul charge 1ตามจำนวนเกรดของ unit ที่ถูกนำไปขังนั้น
ความดันไปแล้วเลข4
ต่อไป
ยังไม่อันตราย
เทียคล็อกเกอร์เมื่อ unit เข้าช่อง guardian ถ้าคุณมี set order อยู่ใน order zone คุณ counter blast 1และ unit นี้ shield บวก10,000จนจบการต่อสู้
เพื่อนเริ่มตายแล้วเลข
ต่อไปเป็นสายโลกมืดแล้ว บอกว่าคาร์ดินัลดาโก
แก้วที่เหลือแม่งกิน
ชูเทลยูเกเมื่อ unit ถูก boost ด้วยกองทัพเงา token soul blast 1และ counter charge 1ให้ หายดำมาแล้ว ต่อไปนะครับ คาร์ดินัลคาโกเดสเทียเดครับตัวนี้เก่งเลยครับ ถ้าโลกของคุณเป็น Dark Knight อยู่ในนี้ พลังบวก 2,000 ถ้าโลกคุณเป็น Abyssal Dark Knight อยู่นี้ power บวก 5,000 แทน ส่งผลใน turn คู่แข่งด้วยแล้วก็ auto rear guard เมื่อจบการต่อสู้ที่ unit นี้โจมตี retire กองทัพเงาโทเค็นคุณ 3 ใบ stand unit นี้นี่ลุกได้ด้วย
น้ำอ่ะ
เดี๋ยวขอขยับกล้องนิดนึง เพราะเดี๋ยวจะอยู่ด้านล่างละโอเค ต่อไปครับ Cardinal Drago Airstream ถ้าโลกคุณเป็น Abyssal Dark Knight unit นี้สามารถโจมตีแถวหลังคู่แข่งได้
ก็เหมือนราชวัฒน์ยังต้องสองชุดเลย
ต่อไปครับ Cardinal Fang ไลโยเซียเมื่อ unit ลงสนามบน rear guard ดูการ์ด3ใบบนสุดจากกองการ์ดคุณเลือกการ์ดโล่ไม่เกิน1ใบจากในนั้นแสดงและนำการ์ดนั้นขึ้นมือและนำการ์ดที่เหลือไปเรียงใต้กองการ์ดตามลำดับใจชอบแล้วก็ active ช่อง rear guard ถ้า vanguard คุณเป็น Cardinal Deus Office นะครับ soul blast 1 retire unit นี้ call กองทัพเงาโทเค็น1ใบลงช่อง rear guard
ซื้อพี่ตั้งแต่ในนี้ยันไปถึงหัวหินเลย
ใบต่อไปครับ Cardinal Frank Kinetia เมื่อ vanguard คุณถูกโจมตี retire unit นี้เลือก vanguard คุณ1ใบถ้าโลกคุณเป็น Dark Knight unit นั้นได้รับ power 5,000 จนจบการต่อสู้นั้นถ้าโลกคุณไม่ใช่ Dark Knight แต่เป็น Abyssal Dark Knight unit นั้นได้รับ power บวก 10,000 จนจบการต่อสู้นั้น
โรงเรียนเลิกเนี่ย
ต่อไปเป็นออเดอร์นะครับข้ามผ่านช่วงเวลาเป็นนิรันดร์นะครับนี่ก็เป็น ตั้งตงาน นะครับหลังจากเล่น set order นำการ์ดใบนี้ไว้ในเซตไว้ใน order zone ของคุณ ค่า cost คือ soul blast 2เพื่อเล่นการ์ดใบนี้ skill call ที่ช่อง order zone ถ้า order zone คุณไม่มีการ์ดอื่นนอกจากการ์ดโลกความสามารถข้างล่างจะทำงานตามจำนวนการ์ดใน order zone ของคุณ1ใบโลกคุณจะกลายเป็น Dark Knight 2ใบหรือมากกว่าโลกคุณจะกลายเป็น Abyssal Dark Knight แล้วก็ skill auto order zone เมื่อกองทัพเงาโทเค็นของคุณลงสนาม unit ที่ลงสนามนั้น power บวก 5,000 จนจบ turn
แนะนำไหมครับ บัตตี้ไฟเนี่ยตัวนี้เลย
แล้วก็ต่อไปนะครับใน Blitz Interrupter นะครับ
แชมป์ประเทศไทย
ตัวนี้เป็นเกรด 2มือนี้เข้า
เขาจัด
Guardian soul blast 1ทิ้ง set order จากบนมือคุณ1ใบ unit นี้ได้รับ shield บวก 15,000 จนจบการต่อสู้นั้น
สองกล่องซ้ำกัน09 หรือ
แล้วก็ให้ cri แบบมี skill ของสีเทามานะครับสี skill ก็เหมือนกันก็คือเมื่อ boost นำเมื่อจบการต่อสู้ที่ boost นำเข้า soul แล้วเลือก จิ้มเพื่อนบวก 2,000 นะครับ แล้วก็ใบสุดท้ายครับ Refer Brisbane Dog นะครับคาร์ว่า1เพื่อเล่นการ์ดใบนี้เมื่อการ์ดใบนี้เข้าสู่ Order Zone คุณจั่วการ์ด1ใบแล้วก็ call ที่ Order Zone rear guard เกียร์2ทั้งหมดของคุณได้รับความสามารถ boost แล้วก็
คิดเงินกับคนที่ซื้ออยู่
จะมีการ์ดสุ่มหลังกล่อง1ใบ แล้วก็มีที่คั่น นี่อย่างนี้อย่างสุ่มหลังกล่องก็ไปดูที่คลิประเบิดตั้นนะครับ อันนี้ก็เป็นหนึ่งในแบบที่ออกนะครับไปดูที่ระเบิดตั้นได้มีอะไรบ้างนะครับนี่แล้วก็มีการ์ดคั่น ก็จบไปแล้วสำหรับ DBT 03-2 ก็เป็นของเสริมสำหรับสีน้ำเงิน และสีเทานะครับของแวนดีใครที่สนใจอยากจะเล่นก็ซื้อได้ทั้งหน้าร้านและช่องทางออนไลน์ทุกช่องทางครับช่องทางออนไลน์ก็ดูที่ลิงก์ใต้คลิปนี้เลยนะครับสำหรับใครที่สนใจกดกันได้เลย แล้วก็ก่อนจากกันไปนะครับอย่าลืมครับเล่นการให้สนุกและก็ ตั้งใจเรียนกันด้วยอย่าแปรงฟันก่อนนอนกันนะครับฝากไว้ด้วยนะครับ DBT 03 มาแล้วใครที่ อยากสนุกก็ชวนเพื่อนๆมาเล่นกันได้วันนี้ไปแล้วครับลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คราวหน้าวันนี้สวัสดีครับ